ของพระวิหารนั้นก็เตรียมจะเปิดผาหมออีแดงในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนบรรยากาศการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์นั้น ยังไม่คึกคักค่ะ เนื่องจากนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มั่นใจในสถานการณ์ และความพยายามที่จะผลักดันช่องอานม้าที่อุบลราชธานี ให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรนั้น การเจรจาระหว่างสองประเทศยังไม่บรรลุผลค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพบปะเจรจากับนายเซียงกิมเสงรองนายอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา บริเวณจุดผ่อนปรนช่องอานม้าอำเภอน้ำยืน เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และเจรจาพัฒนาการค้าระหว่างกัน หลังจากรัฐบาลไทยและกัมพูชา มีความพยายามเตรียมผลักดันช่องอานม้า เป็นจุดผ่านแดนถาวรมานานกว่า 1 ปีค่ะ ซึ่งผลการเจรจาของตัวแทนทั้งสองประเทศ ยังไม่สามารถยกระดับช่องอานม้าให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรได้ เนื่องจากต้องตั้งคณะกรรมการสำรวจเขตแดนร่วมกัน และปัญหาการขออนุญาตออกหนังสือเดินทางข้ามแดนชั่วคราว หรือ Border Pass ที่หน่วยงานระดับจังหวัดไม่มีอำนาจออกให้ได้
จะพัฒนาด่านช่องอานม้าเนี่ยจากจุดผ่อนปรนเป็นด่านถาวรได้อย่างไร นะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่ทางเราจะคุยกับทางผู้ว่ามาลาเนี่ยทางฝั่งทางกัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็นัดแนะว่าเราจะแจกกันน้ำประมาณ ลอยกระทงนะครับแต่ทั้งทางฝ่ายงานความมั่นคงนะครับทางบกของอุบลราชธานีเนี่ย ก็ตกลงกันว่าเรามาดูพื้นที่กันก่อน จุดไหนที่เราคิดว่าเป็นอย่างไร นะครับ ในการดูจุดบันแดงเป็นยังไงต่างๆนะครับในระดับพื้นที่กันนะครับ ก็ดูวันนี้เสร็จก็ทุกคนก็ต้องไปทำการบ้าน ว่าเป็นอย่างไร ฝั่งเขาก็ต้องกลับไปดูเหมือนกันว่าต้องทำการบ้านอย่างไร
ส่วนบรรยากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะที่ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรัก นักท่องเที่ยวไม่ค่อยคึกคักค่ะ แม้ว่าทหารจะเปิดให้เข้าตามปกติ ทหารที่ปฏิบัติการในพื้นที่บอกว่า ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะคำตัดสินของศาลโลกในคดีปราสาทพระวิหารทำให้นักท่องเที่ยวยังไม่มั่นใจในความปลอดภัย